หนูไม่อยากเล่นแล้วแม่ หนูว่ามันยากไปสำหรับหนูอ่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะลูก แม่ว่ามันไม่มีอะไรยากหรอกนะ ถ้าเราฝึกซ้อมแล้วเราก็ตั้งใจอะลองฝึกใหม่นะ งั้นแม่จะปล่อยแล้วนะลูก
เปิดเทอมวันแรกการบ้านโคตรเยอะเลย
อืมของพี่โคตรยากเลย
เยอะจริง เฮ้ย น้องจะรีบไปไหนเนี่ย
มันจะไปฝึกล้อเดียว
รอด้วยดิ
ปาเฮียน้องพร้อมแล้ว
โอ้โห มาถึงก็จะซ้อมเลย ไม่ให้เฮียทำอะไรหน่อยหรอ
ฝึกเลยเฮียตั้งหลายวันแล้วน้องยังเล่นไม่ได้เลย
เออ ง่วงง่วงง่วง พี่ชิวกับเจ๊ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
แล้วก็คงมาละมั้งเฮีย
มาน้องขึ้นมา น้องหลายวันแล้วนะยังไม่ได้อีกเหรอ
กลับมาแล้ว
เอ้า
ไม่มีใครอยู่ มีคนอยู่ไหม
อืม
ไม่อยู่เลยใช่ปะ
อืม
สงสัยน้องไม่ฝึกล้อเดียวแน่เลย
ไปไปน้องกัน
อ๋อแขนช่วยดีจะได้ขี่ได้ เฮ้ย
มาแล้ว เป็นไงน้องขี่ได้ยัง
ขี่ได้มั้งจับอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ
ยังไม่ได้อีกเหรอน้อง ก็ตั้งหลายวันแล้วนะ
มันยังทรงตัวไม่ได้อะเจ๊
เฮ้ย เอาเฮ้อะซ้อมๆไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละ
สองคนอะมาก็ดีแล้วมาช่วยดูน้องเลยหนูอะต้องไปทำการบ้านเปิดเทอมวันแรกอะการบ้านโคตรเยอะเลยอ่ะฝากดูน้องด้วยละกัน
เฮ้ย การบ้านเหรอ เจ๊ก็มีเหมือนกัน เพียบเลย
เออ การบ้าน พี่ก็มีเหมือนกันน่ะ อยู่มหกแล้วคุณก็สั่งงานอีก
งั้นหนูไปทำการบ้านก่อนนะ
เฮ้ย เจ๊ไปด้วย
เอาพี่ไปด้วย
อ้าวไปกันหมดเลย พูดเองก็ได้ ตั้งหลายวันแล้วยังขี่ไม่ได้เลยวันนี้แหละต้องขี่ให้ได้
I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away?
ทำไมมันขี่ยากขี่เย็นขนาดนี้เนี่ย ตั้งหลายวันแล้วยังขี่ไม่ได้เลย ไม่อยากขี่แล้ว
เป็นไง วันนี้ฝึกเล่นได้หรือยัง
ยังเลยแม่ล้มไปตั้งหลายครั้งแล้ว ดูดิเครื่องถลอกหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก เนี่ย ตอนที่แม่ฝึกใหม่ๆอ่ะ แม่ก็ล้มแบบนี้เหมือนกัน ไปฝึกใหม่นะลูก
หนูไม่อยากเล่นแล้วแม่หนูว่ามันยากไปสำหรับหนูอ่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะลูก แม่ว่ามันไม่มีอะไรยากหรอกนะ ถ้าเราฝึกซ้อมแล้วเราก็ตั้งใจอ่ะ ลองฝึกใหม่นะ
หนูฝึกมาตั้งนานแล้วแม่ ล้มก็ล้มเยอะ เจ็บก็เจ็บท้อก็ท้อ
ท้ออ่ะมันก็ท้อได้นะลูกแต่เราอ่ะห้ามถอยเราจะต้องชนะมันให้ได้เชื่อแม่
แม่ก็พูดได้อ่ะแม่ขี่ไปแล้วอ่ะหนูอ่ะยังเป็นเด็กอยู่หนูอ่ะยังขี่ไม่ได้หรอก
อะไรแค่นี้ก็ท้อแล้วเหรอซีซ่าจำได้ไหมตอนที่ซีซ่าฝึกขี่จักรยานใหม่ๆอ่ะก็ล้มเหมือนกันล้มตั้งหลายรอบแต่สุดท้ายแล้วอ่ะซีซ่าก็ขี่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ล้มมาตั้งหลายรอบสุดท้ายก็ขี่ได้นี่นา
ใช่เห็นไหมถ้าเราตั้งใจอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ทำได้มาสู้กันลุย
ลุยแม่
ซีซ่าแม่ว่าหนูอ่ะเริ่มจะประคองตัวได้แล้วหนูพร้อมยัง
พร้อมแล้วแม่
ได้แล้วได้แล้วเก่งมากเลยลูกสุดยอด
โอ้เปิดเทอมวันแรกการบ้านโคตรเยอะเลย
อืมของพี่โคตรยากเลย
เยอะจริง เฮ้ย น้องน้องน้อง
น้องเหรอ เฮ้ยน้องขี่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตาไม่ฝาดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฝาดหรอกเจ๊ไปนู่นแล้ว
ชัดเลยน้องขี่ได้แล้ว แม่น้องขี่ได้แล้ว
ก็ใช่อะสิ
แม่สอนน้องเหรอ
แม่ไม่ได้สอนน้องหรอกแค่ช่วยน้องประคองตอนที่แรกอะนะน้องก็ท้อและไม่อยากจะเล่นแต่เนี่ยแม่ให้กำลังใจไปแล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้แหละ
โคตรเก่งอ่ะ
จริงนี่มาทำการบ้านแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเนี่ย
จริง
แต่แม่ว่าน้องก็เก่งจริงๆแหละ
น้องขี่ได้แล้ว
โอ้ โคตรเก่งเลยอะ
น้องน้องขี่โคตรเก่งอ่ะเฮียขี่รถเดินเป็นเพื่อน
ไป
เก่งมากซีซ่า
อัจฉริยะจริง
รอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้
พร้อมกันเลยนะ
ว
เอาเลย
ไป
ไปไปไป ไปซ่าดูน้องด้วย
ไปไปไป
โอ้ย โหโคตรเก่งเลยน้อง
น้ำขิงน้องขี่ได้แล้วนะแล้วเราอะ
หนูอะ
เออน้ำขิงอะแหละเหลือน้ำขิงคนเดียวละออนทำได้เป็นเลย งั้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนน้ำขิงดีกว่า
แล้วมาดูซิว่าน้ำขิงอะจะทำได้หรือเปล่า
Oh, you got me stressing, counting all my blessings. God, come get me out of this town. 'Cause every day I wake up wishing I could break up with the city light and construction sound.